เอ้ยกินนมนะ
แต่อีตัวเนี่ยแบบ
กิเลมาถ่ายบ่อย ตัวหนีไปไหนมาเฮ้ยลูกมันกินนมจ้า
เออแล้วเชือกมันได้เนอะวะมันจะลงอ่ะ
โอ้มันเป็นอย่างน่ะ มันรำคาญลูกมันอยาก
ลงอ่ะ
พี่อย่างก็พี่เวท หดน้ำ
เอาละเอาละ อุ้มโจ่งอุ้มกี่ตึงนมตึงฟางแล้วเจ้า
แต่มันลงไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันมีเชือก
เขาอยากให้มันลงไปเล่นน้ำอยาก
ลงตะลุกเอ้ย นะ
ลงลงลง
ร้อน เนี่ยอ่อน
หา เมษาพฤษภา
นี่ฮะเชียงเชียง
มันมาเลย
ไปแล้วเลมจะมัดมันยังไง
อ๋อ
เอ๊ะขี้
ไม่ขึ้นมาแล้วไม่
เดี๋ยวถ้าอย่าได้ที่ผัวแม่
อุ้ยแหละอุ้ย
ไปกินลึกๆว่าเออนอนหัดนอนเล่นหัดห้ามขึ้นมา ยิ้มให้ตัวเองหน่อย หยอบลงหยอบ
หยอบลง
วินาทีรอคอย
หยอบละเออนะ
เฮ้ยหยอบลงแล้ว
สั่งข้าว สั่งข้าว
ตุเลนะตอนมันลง
สั่งข้าวเอ้ย ยิ้มอีกลูกยิ้มอีกลูก
อ๋อ
ยิ้ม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 เย้ สั่งข้าวยิ้ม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 
แลบลิ้นไม่เคย จ้า
ถ้าได้เลนวายนะมันจะยิ้มแบบ น่าฮักน่าฮักอะ
อย่างลูกน้องอย่างน้องก็เงี้ยอี
ยิ้มยิ้มยิ้มลูกยิ้มลูก เอ้
แล้วมาเมายิ้มยิ้มยิ้มแม่มันจะตั้งหลังดีดลงอย่างมดเนอะ นั่นนั่นนั่น
พี่ปุ้ยว่าแดดมันออกเลย
เดี๋ยวก็หัวนะ
มุดสิลูกมุด
นักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยว
เที่ยวค่ะ ไม่หลุด กดกล้องกับ